เอา อุ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสิป้อนเลย
โบ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ เอ็ม ที Channel มื้อนี้อยู่บ้านพี่บ่าวแดงเด้อจ้า ขอต้อนรับพี่ชายค่ะ
สวัสดีครับบ่าวแดงแซ่บนัวครับผม
ค่ะมีโอกาสมาเฮ็ดงานอยู่บ้านพี่บ่าวแดงเนาะจ้ะพอดีมาฮอดอันแม่เพิ่นว่าฝนตก พี่ชายหมวยก็เลยจัดเมนูที่หมวยมักให้เด้อจ้ะต้มอึ่งแม่ไข่ใส่ใบบักขามอ่อนจ้ะพี่น้อง กินกับแจ่วพริกป่นน้ำปลาเนาะจ้ะ
อึ่งพายุ อึ่งอึ่งฤดูร้อนครับพี่น้อง
<laughs> เอาบ่
<laughs> ไฟกระตกโอ้ยไฟก็ได้กินอึ่งช่วงนี้ครับ
เอา หิวข้าวแล้วเด้นี่
เนาะเอา
เป็นตาแซ่บแห้ง
อ่ากินหลายคลิปหลายเมนูอยู่น้ำกันก็มีแต่ก้อยจุก้อยจุเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ต้มอึ่งสู่น้องหมวยเพิ่นกินนะครับผมมาเหตุการณ์เหตุงานนะครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ ถึกใจแห้งเมนูนี่ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันจ้า
ขออนุญาต เอฟ ซี น้องหมวยเด้อมาออกช่องเพิ่นกล้องเขาน้อย
นี่ กองข้าวแม่เพิ่น ตาฮักตาฮักจ้า
กล้องเขาน้อยเป็นตะแพงเลยครับมึงแน่เป็นตะหักแต่เฮ็ดออเปาะอยู่
อุ้ย
โอ้ขออนุญาตลงอึ่งกันเด้อมาพี่น้องมาแซ่บๆน้องกันครับขอโทษขออภัยพี่น้องคนใดบ่กินอึ่งน้ำเด้อครับ
ขอสด ขอสดหน่อยเด้อน้ำ
อืม
ขึ้นสั่งใส่ขมิ้นนี่จ้ะ อื้อหือ อุ้ย แซ่บแซ่บแห้ง
เบิ่งไข่ครับพี่น้อง คุณนะโอ้
อุ้ย
ย
แมงเมาอยู่วะนั้น
<laughs> มีแมงไหม้อยู่บ่ฮะบ่มี
ล้อเล่นล้อเล่น
อึ่งปีแรกแม่
แกล้งแกล้ง
เนาะ
เอา อุ้ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสิป้อนเลย
โบ นี่อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ
โอ้ยไข่เป็นไข่เลยพี่น้องเนาะ
อื้อหือ
มันคักได้หมดเลย
มัน มันมาก
หมดนะ
แซ่บ
อืม นะครับ
อื้อหือ
อืม ดอกกระเจียวสดหอมนะครับ
อืม
มันจะมีไอ้ สีขาวกับสีม่วง สีขาวสีขาวสีหอมบ่สู้สีม่วง
เคยกินอยู่สีขาว
อืม ดอกกระเจียวขาวครับ
อืมแซ่บแห้ง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่
อืม
มาฮอดได้กินต้มอึ่ง
อืม ข่าสดครับ อืม ลองเบิ่งข่าสดนิ่มๆ
ได้ได้ อื้อหือไข่
อืม
อู้ อ้วนทุกตัวอีหลีจ้ะ
<laughs>
อ้วนเหมือนคนกิน
ไข่เต็มท้องเลยครับโอ้แจ่วแซ่บแซ่บ อืม
แจ่วมะนาว อร่อยมาก
พี่น้องเลย คุณว่า บ่มีขายบ่เพิ่นว่าบ่ได้ขายนะครับพี่น้อง
อึ่งบ่
บอกไว้น้องมวยเคยเจออยู่บ่
ว่า เขาทักมาซื้อหรอบ่
แม่น
มีแต่ห้องหมวยเป็นบักแง้ว พี่น้องทักถามมีบักแง้วขายบ่ อืม กรอบอ่อน แซ่บ
อ้าเพิ่งในไข่ครับ โอ้ยไข่โยดเลย
กินเบิดโตบ่ได้เด้นี่ ไอ้ตัวใหญ่อะนะ อือหือ
พี่น้องหลายคนอยู่ถามมันจะเห็นใน <laughs> บ่าวแดงกับน้องมวยกินน้ำกันบนวะ
อืม พี่สาวคนสวยขอมาจัดให้แล้วเด้อจ้ากะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ให้โอกาสเนาะจ้าพี่น้อง
ผมตัวใหญ่ครับ กินข้าวมาโตบ่ได้ดอกครับพี่น้อง
อืม
ขออนุญาตวางนี่นะ
ให้พูดความจริงไหม มาห่อเดี๋ยวแพ็คของตัวพี่บ่าวแดงนะจ๊ะ
<laughs>
ออเดอร์ล้นหลาม
อ๋อเด้อไปดึกครับ
เดี๋ยวจะซิมอยู่บ้านดิซิมอยู่ส้ม ส้มตีนวัวเนาะเขาเอิ่น ของพี่บ่าวแดงแซ่บนัว
หอม ไข่ ยายใส่ทั้งปุ๋ยพดทั้งน้ำ
อืม
กรอบครับอ่อน
อืมอ่อนอีหลีจ้ะ มีขายอยู่บ่นี่
ไอ้พยายามแล้ว
ได้บ่
บ่ได้
มันฮ้อนบ่
ฮ้อนครับ
อืม ค่ะอ่อนอีหลีจ้ะ
อันนี้ว่าขายขายนี่ คือจริงๆอะเฮาบ่ได้อยากขายหรอกครับน้องมวยพี่บ่ได้อยากขายดอกเป็นหยังมันนี่คืออยากขาย พี่น้อง เอฟ ซี บางคนมันก็อยากเนาะ
อืม
คืออยากให้ได้กินมากกว่าครับพี่น้อง
เอาความจริงบ่หมวยก็อยากคือกัน
คือ แม่นก็อยากให้เพิ่นได้กินน้ำเฮาหั้นนะแม่น
มันอ่อนมันอ่อนแล้วก็ได้หลายพร้อมจ้ะเพิ่นเฮ็ดมัดละสิบบาทหมวยเห็นแม่เพิ่นเฮ็ด
ได้บักหลาย
ได้แบบหลายจ้ะแถวบ้านหมวยยี่สิบบาทเด้คันมัดหนึ่ง
พี่ก็พยายามเอามาแพ็คสูญญากาศเบิ่งก็บ่ได้ทดลองมึงแล้วครับ
ถ้าห้องเย็นก็บ่ได้เนาะห้องเย็นค่าส่งพี่น้องน่าจะแพง
เที่ยวอ่ะ อืมแพงครับ ห้องเย็นแพงบ่กินดีกว่าคือว่า
สมมุติว่าค่าสิบบาทแม่นบ่
อืม
ค่าส่งร้อยยี่สิบใช่ไหมไม่แน่ใจจำไม่ได้
แม่นครับ
เพราะว่าเคยสั่งของแบบของป่าตามฤดูกาลแม่นร้อยเศร้า
ห้องเย็น อืม
ค่าส่งห้องเย็น
อืมแจ่วแซ่บ
โอ้ยเจ้าพริกป่นซื่อๆ
อืม สุดยอด
อุ้ย แบบใหญ่คืออยากให้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ อุ้ยไข่แน่น
อื ม
แมงเม่าอยู่บ่นี่พี่
บ่แม่น
ไข่เนาะ
ไข่
อู้ย มันซ่อนจ้ะเบิ่ง
น้องหมวยย่านแมงเม่าบ่มีแมงไม้หรอกครับ
นำกัน บ่แม่นบ่แม่นมาแซวซื่อแบบ บ่แม่นว่าพากันออนซอนไข่เต็มท้องนะ
อืม
แมงเม่า
สุดยอด
อื้อหือ
อืม อืม อืม
แซ่บ มัน มัน หอม บอกไม่ถูกอ่ะพี่น้องถามว่าบอกรสชาติของอาหารด้วย ไข่อึ่งมันมันเด้อจ้ะมันมันแล้วก็หอมเบาๆอ่ะนะบอกว่าถือ แล้ววันนี้ก็มาถือกับน้ำซุปที่แบบว่าหอมข่า หอมข่าหอมเขาเอิ่นว่าหยัง ใบมะขามอ่อน เออมันก็บอกว่าถือน้ำซุปก็จะแบบนัวๆนิดนึงแซ่บจ้ะ อันนี้บ่ได้ใส่อันนั้นเด้อจ้ะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ บ่ได้ใส่เออไม่ได้ใส่ขมิ้น
ขี้มิ้นบ่ อืม เบิ่งครับไข่ โอ้เปื่อยคักอันนี้เนาะ เปื่อยอึ่งมันต้องเปื่อยแบบนี้แหละครับพี่น้อง คันบ่เปื่อยมันแข็งกระดูกแข็งครับ
เคยต้มอยู่เฮือนอยู่ได้แก๊สเบิด
อืม บ่
แล้วทีนี้มันมันค่ำต้องทำคลิปแล้ว
อืม
ก็บ่เปื่อยบัดนี้แต่ว่าก็กินแซ่บคือเก่า
ป๊าดโถพี่น้อง มันก็มีไข่ก็มีครับเต็มท้องกูโตอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้ครับ
เนาะ อันนี้ไปไต้มาจากตลาดบ่
<laughs> อยู่ตลาดบ้านบ่าวแดงครับ
อื้อหือ แซ่บ อร่อยมาก
อืม
มัก เห็นแต่อันนั้น คนลงต้มอึ่งนะเมื่อคืนแบบว่าฝนตกอยู่อุบลนะ คิดในใจโอ้ยบ่ได้กินนำเขาหรอกเพราะว่าเราต้องเดินทางมาเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ก็บ่มีรูปรูปอึ่งรูปวิดีโอคือเขานะพี่ พอดีได้มาเฮ็ดงานเด้อจ้ะมีโอกาสมาก็เจอเมนูอึ่งไข่ถูกใจมาก
พี่น้องสิว่าคลิปเก่า คลิปใหม่นะนี่ครับ <laughs> กิน แซ่บนะ
กินได้บ่หลายเลยมันตัวใหญ่แฮงอืม
บ่ อือหือเบิ่ง
ผาหมวยบอกประมาณบ่เกินสี่ตัวอิ่ม
อิ่มเนาะมันโตใหญ่ไข่มันก็แน่นน้ำครับ
ใหญ่ อื้อหือ แซ่บ ขออนุญาตเด้อ
ข้าวก็นึ่งฮ้อนๆจะได้ครับพี่น้อง
อากาศก็ร้อน
จะแม่นไข่แน่นทุกโตเลยครับ
เบิดโตเลยพี่ <laughs> ได้บ่
บ่ได้ครับ
มันใหญ่เนาะ
ใหญ่แห้งครับพี่น้อง เข้าได้ก็สิแบบว่าหัดปากเลยนะ
เกี่ยวบ่ได้บ่
อืม
มันมันมันปิดเบิดนะเนาะ
ปิดเบิดครับพี่น้องก็สิว่ากินดีๆก็ได้สิว่าอีกแล้วครับ
อุ้ยมีแต่ตัวใหญ่บ่กล้าจับเลยเดี๋ยวนี้ ตัวน้อยตัวเอาตัวน้อยสุด ไม่ก็ไม่น้อยนะ หาตัวน้อยๆก็บ่น้อย โอ้ อืม อืม แต่แบบ แปลกใจว่าแบบ แค่ตกฝนตกมื้อเดียวอึ่งก็แบบออกแล้วนะ
หลาย
แล้วก็มีไข่พร้อมคือไข่แบบ
อยู่บ้านนะ อยู่ในตัวจังหวัดมุกดาหาร เมื่อคืนนี่จนออกข่าวครับไอ้ ลม
พายุบ่
อืม โอ้ยครับพี่ลึก ลมฝน
โอ้ยพี่ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะมักแฮง <laughs> ต้มอึ่งไข่หลายพร้อม แล้วก็แบบบ่มีแมงไหม้เด้อจ้ะ
บ่มี กินให้เบิดเบิดได้เนี่ยครับ
อุ้ย
สุดยอด โอ้บอกสูตรแจ่วเนอะแซ่บท่านี่ครับ
หึ พ่อมันมักเฮ็ด แจ่วแบบง่ายๆนะแล้วใส่อันนั้น
อืม
ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้ะคือแจ่วง่ายๆคือสูตรเร่งด่วน
แต่แซ่บมากเลย
คือแบบว่า อาม่าเราต้องกินอัน
โอ้แซ่บจริงแซ่บจริง
เราต้องกินลวกผักทุกมื้อคืออาหารเย็นของอาม่าก็คือแบบ ลวกผักปลาหนึ่งแจ่วบัดทีนี้ ผู้เฒ่าเนาะจ้ะเพิ่นแบบฟ้าวเนาะ
ครับ
เพิ่นก็บอกว่าอั่นไม่ต้องทำแจ่วที่แบบที่เราคั่วนะที่หมวยเคยคั่วให้พี่กิน บัดทีนี้อั่นพ่อก็เลยเฮ็ด แจ่วแบบว่าสูตรเร่งด่วนใส่พริกป่นน้ำปลา ทุบกระเทียมสดลงไปนำเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็บีบบักนาวลงไปนิดนึงแล้วก็ใส่ผงนัว
อืม อืม
บ่ต้องใส่ปลาร้าเด้อจ้ะแซ่บอร่อยมากคือมันจะหอมกระเทียมนะพี่
อืม อืมอืม
อีหลีจ้ะลองลองไปเฮ็ดเบิ่งแต่ว่าก็แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเด้
อ๋อ โอ้แซ่บแซ่บสูตรเร่งด่วนมาเด้
<laughs> บ่แบบไผ เขาก็เฮ็ดกันอยู่เดะแต่ว่ามันก็บ่รู้คือกัน
อืม
แจ่วข่าสูตรผีบอกพี่บ่าวแดงก็บอกอร่อย
อืม มันตัวใหญ่เนาะ
อืม อิ่มมาได้ตัวนี้หมวยน่ะ
อิ่มมาแล้วตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง
พอแล้วได้นี่
กินพี่เหลือก็ดีอึ่งนะครับ
อ้วนเหมือนคนกิน
<laughs> อืม
คุณนะเต็ม
หอม
เต็มส่วน อืม
กินข้าวแล้วบอกก็แต่เช้า
กินกาแฟมาแล้ว เดินทางมากินกาแฟ
พอดีหิวเนาะสำเนียง
แม่น
เอาพี่น้อง อืม
ขอกินผักหน่อย
เอาไหม
มันเลี่ยนไข่นิดนึงค่ะ ไข่หลายแห้ง ไข่เยอะมากจุใจ
บางคนมันมากินลายกับเมาเมาอยู่บ่วะ
เมาอยู่ได้เคยเมาอยู่เทื่อหนึ่ง
อืม
แต่นานมากแล้ว คือเสียดายของนะ ก็กินเบิด
โอ้ยเหลือสองโตได้ได้นั่งเบิ่งมานี่ครับพี่น้อง เอาให้มันเบิดน้องมวย
อืม
<laughs> บอก
พอแล้วแซ่บอิ่มคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะต้มอึ่งแม่ไข่มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะใส่ใบบักขามอ่อนแซ่บแห้งกินกับแจ่วอ่าแจ่วพริกป่นเนาะจ้ะ แซ่บ กะมื้อนี้มาเล่นบ้านพี่บ่าวแดงมาเฮ็ดงานกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่ที่ต้อนรับหมวยด้วยเมนูที่แบบ <laughs> คืออยากกินเนาะจ้ะ
มาถึงจังหวะพอดีครับพี่น้องมาถึงจังหวะอีหลีโอ
ค่ะ ดีใจ้ดีใจ
ย
แม่เพิ่นก็น่าฮักน่าฮักค่ะแบบ
ครับ
ขุดมันเตรียมอิหยังบ่ทันได้เมือเด้จ้ะแต่ว่าเตรียมของฝากไว้แล้วเนาะจ้ะแม่ก็น่าฮักแฮง พี่บ่าวแดงก็ พี่น้องเพิ่นขอมาเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่อ่าบอกว่าอยากให้น้องหมวยมากินกับพี่บ่าวแดงจริงๆก็คือช่วงนี้ก็ทำซีรีส์เนาะจ้ะก็สิได้เห็นแบบดูอยู่จ้ะ ก็สิได้มาบ่อยเนาะจ้ะเป็นทีมงานเด้อจ้า พี่มีอะไรแบบพูดขอบคุณพี่เอฟ
ก็
ซี ไหม
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของน้องหมวยนะครับเมื่อคืนที่ฝนตก ฝนตกพอดีอึ่งออกได้กินอึ่งพอดีเลยครับแม่นสั้นก็สิบ่วิดก้อยวิดลาบดอกหวะพี่น้องก็สิได้กินซอก้อยซอยจุ
ซอยจุ
งัวน้อยเกือกตมก็สิซ้ำนั่นแหละครับพอดีวันนี้ได้เปลี่ยนเมนูแซ่บๆกับน้องหมวยเพิ่นนะครับผมก็
ค่ะ
ดีใจแล้วแหละได้แนวแซ่บๆฝากน้องนุ่งเพิ่นให้กินแซ่บๆก็ได้ครับเอ้า
ค่ะคือเก่าเนาะค่ะถ้าหมวยกับพี่บ่าวแดงกินสวนลวดกินหมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูต้มอึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ